สวัสดีค่ะ พวกเรารายการครัวพาชิมนะคะ มีสมาชิกทั้งหมดดังนี้นะคะ หนึ่ง นายสาตาบุตรอุ้ยประโคน สอง นางสาวคชาพรวงทิพย์ สาม นางสาวจีรนันท์กุลจันเพ็ง สี่ นางสาวพรธิดามโนศิลป์ ห้า นางสาวสุปรียามังสุไล หก นางสาวอัชราศรีพิแก้ว เจ็ด นางสาวจิรนันท์กองแก้ว และแปด นางสาวปณิกาธรรมทาทอง
ค่ะสำหรับเมนูแรกนะคะก็คือ ต้มจืดเต้าหู้นะคะ ไปดูวิธีทำกันเลย
นี่นะคะ เราก็หั่นผักให้เป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อจะ นำไปต้มใส่หม้อนะคะ และนี่ก็คือวัตถุดิบสำหรับการทำต้มจืดนะคะ มีหมูสับ มีคะนอ มีแครอท มีวุ้นเส้น มีเต้าหู้ แล้วก็มีผักหอมต่างๆนะคะนอนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ใส่ตามความต้องการเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็เอาหมูสับลงไปในหม้อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะใส่ผักแล้วก็แครอทลงไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่เต้าหู้แล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ทำค่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเต้าหู้มันจะเละ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เมนูต่อไปนะคะ เราก็จะทำต้มเลือดหมูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็หั่นเลือดหมูเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราหั่นไปแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็เป็นวัตถุดิบของต้มเลือดหมูนะคะ วัตถุดิบที่สำคัญเลยก็คือ เลือดหมูนะคะ แล้วก็จะมีตามด้วยผักนะคะ แล้วก็เครื่องปรุง ต่างๆนะคะ ตามใจชอบเลยจ้า ตอนต่อไปนะคะ แล้วก็ใส่เลือดหมูลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็รอให้เลือดหมูสุกได้ที่นะคะแล้วเราก็จะปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ พอเลือดหมูสุกได้ที่เราก็จะใส่รสดีแล้วก็ ผงชูรสแล้วก็น้ำปลานะคะปรุงตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ใส่มะนาวด้วยนะคะ เพื่อความแซ่บ ปิดแก๊สแล้วตักพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นการทำไข่ตุ๋นเต้าหู้นะคะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ ตีไข่ได้ประมาณนี้นะคะก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ใส่เต้าหู้แล้วก็น้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ นี่นะคะก็เตรียมนึ่งได้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะแล้วก็ปิดฝาแล้วก็รอให้มันสุกนะคะ อันนี้นะคะไข่ตุ๋นก็เดือดแล้วนะคะแต่ยังไม่สุกมากนะคะ นี่นะคะหน้าตาของไข่ตุ๋นเต้าหู้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเมื่อสุกแล้วนะคะแล้วก็นำออกจากที่นึ่งแล้วนะคะ ค่ะสำหรับเมนูสุดท้ายนะคะก็จะเป็นน้ำดื่มสมุนไพรนะคะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่นะคะเริ่มแรกเราก็จะหั่นมะนาวให้เป็นซีกอย่างนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะก็เป็นมะนาวที่เราหั่นไว้นะคะ นี่นะคะก็เป็นน้ำมะนาวที่เราคั้นไว้นะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือตะไคร้นะคะแล้วก็นำมาหั่นนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ใส่เกลือลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลลงไปเลยนะคะ ตามรสของแต่ละคนเลยนะคะชอบหวานมากก็ใส่มากชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยนะคะหรือใครไม่ชอบหวานเลยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเพราะนี่ก็คือน้ำดื่มเพื่อสุขภาพค่ะแล้วก็จะใส่ตะไคร้มะกรูดนะคะลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะใส่น้ำมะนาวลงไปเลยนะคะแล้วก็รอเดือดค่ะ สรรพคุณของต้มจืดเต้าหู้นะคะ แกงจืดเต้าหู้เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเพราะส่วนประกอบของเต้าหู้นั้นทำจากส่วนที่ช่วยบำรุงร่างกายและส่วนประกอบของแกงจืดเต้าหู้นั้นที่มีโภชนาการที่ช่วยให้ฉลาดเนื่องจาก ไข่มีโปรตีนสูงนะคะ สรรพคุณของต้มเลือดหมูนะคะนอกจากอร่อยแล้วยังมีประโยชน์มากมายเพราะในต้มเลือดหมูนั้นอุดมไปด้วยธาตุเหล็กที่มีประโยชน์และสำคัญต่อร่างกายมากเพราะว่าถ้าร่างกายเราขาดธาตุเหล็กนะคะกระบวนการฟอกเลือดดำไปเป็นเลือดแดงนะคะก็สามารถเกิดขึ้นได้น้อยนะคะหรือไม่เกิดขึ้นได้เลยค่ะ สรรพคุณของไข่ตุ๋นนะคะนักโภชนาการชี้ว่าไข่ตุ๋น เหมือนสารอาหารที่เข้มข้นนะคะหากเปรียบเทียบกับไข่ไข่กับนมนะคะนมหนึ่งแก้วจะให้โปรตีนและวิตามินจำนวนหนึ่งซึ่งมีสารอาหารเข้มข้นกว่าน้ำหวานนะคะหรือน้ำอัดลมนะคะแต่ไข่จะมีสารอาหารที่เข้มข้นยิ่งกว่านะคะนี่ค่ะ ประจำนะคะช่วยฟอกเลือดและกระตุ้นการเติบโตของเซลล์เม็ดเลือดนะคะมะนาวมีปริมาณวิตามินซีสูงและสรรพคุณเช่นเดียวกันกับสารอนุมูลอิสระนะคะซึ่งจะทำให้ผิวพรรณปราศจากริ้วรอยและจุดด่างดำค่ะ นี่นะคะเราก็จะมาให้เพื่อนชิมนะคะเมนูแรกนะคะต้มจืดนะคะ
อร่อยค่ะ
เมนูที่สองนะคะไข่ตุ๋นค่ะ
บ่ตั้งใจ
อร่อยค่ะ
เมนูที่สามนะคะ ต้มเลือดหมูนะคะ
แม่ชะนี่ตบหนูมาขึ้นเลยครับ
อร่อยค่ะ
นี่นะคะก็เป็นทั้งสามเมนูนะคะ พวกเรารายการครัวพาชิมขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ